โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft รีวิว กันนั่นเองนะทุกคนนะ ใช่แล้วทุกคนวันนี้ผมมากับ แอดออนที่เป็นเกี่ยวกับ Marvel แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไร ประมาณ Marvel อะผมจำไม่ได้อีกอันนึงคืออะไรวะ เอาว่ามันคือเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ทุกคนที่มากับแอดออนนี้ผมบอกเลยว่าโคตรจะเยอะ เยอะมากๆจนแบบคลิปนี้อาจจะไปถึง ยี่สิบ นาทีได้เลยนะ ใช่แล้วทุกคน ก็ก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกด sub แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยละกัน ฝากแชร์กันด้วยละกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลย Let's go bro ก็มาดูกันที่กล่องแรกทุกคน กล่องแรกก็จะมีเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่โคตรจะเยอะเลย ก็หลักๆแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้อะประมาณ ยี่สิบสาม มั้ง ประมาณนั่นแหละทุกคน ก็แรกๆก็จะมีอะไรเนี่ย ก็จะเป็นกัปตันอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้รู้ว่าบางตัวคืออะไร อันนี้คือรู้สึกจะเป็นด็อกเตอร์อะไรสักอย่าง สเตนเหรอ สเตน เออ ด็อกเตอร์สเตน อันนี้จะเป็น เอาว่าเดี๋ยวเราเห็นชุดเดี๋ยวเราก็รู้เองว่าเป็นอะไรนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปดีกว่า กล่องต่อไปก็จะเกี่ยวกับ spawner นะทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูที่ spawner กันก่อนละกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเอาเซตมาก่อนละกัน โอเคมาดูกันที่ตัวที่หนึ่งเลยละกัน เดี๋ยวผมเสกก่อนเลย ก็ก็อะไรอ่ะอ้าวแป๊บนึงตก เหมือนจะเป็น เวนอมหรอผมไม่รู้สิ แต่ว่าผมเสกดูก่อน อันนี้จะเป็นอ๋อโลกิ ส่วนนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเออไม่รู้สิ แต่ผมจะเสกมาเรื่อยๆ ใครรู้ก็นั่นแหละ อันนี้จะเกี่ยวกับไอรอนแมนเวอร์ชันแรกๆนะ Mark แรกๆเลย ส่วนนี้ก็จะเกี่ยวกับ ตัวร้ายที่อยู่ในเรื่อง ไอรอนแมนจำได้ แล้วก็เออเออเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เอาอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นตัวร้ายที่แบบโคตรจะเกเรเลยจริงๆ แล้วนี่ตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตัวเนี้ย ผมว่ามันไม่ค่อย work อะจริง นี่ก็จะเป็นนุกนะทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ข้างไหน ผมก็จำไม่ได้ ผมไม่ได้ดูซุปเปอร์ฮีโร่แบบนานโคตร นี่นะก็จะประมาณนี้อันนี้อุลตร้าแมนปะเนี่ย เหมือนอุลตร้าแมนเลยเดี๋ยวเรามาดูเซตที่สองกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูเซตที่สองกันนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่า อันนี้จะเป็นโอ้ นี่คือผมจำชื่อไม่ได้แล้ววะ ไอ้ มันเสือดำอะผมจำไม่ได้วะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นคนธรรมดาเลยฮะ เขาทำอะไรได้อะผมไม่แน่ใจอะ ส่วนนี้จะเป็นอ๋อ นี่มันทรงเดียวกันนี่หว่า ไข่เดียวกันเลย โลกิอะไรเนี่ยเนี่ยเอาจริงพวกนี้ไม่สำคัญไว้ทุกคนเชื่อผมดิ มันไม่ได้ค่อยได้สำคัญอะไรมากอะ เนี่ย อันเดียวกันเลยทุกคนเดี๋ยวดูมาดูเซตต่อไปกันดีกว่า โอเคนี่ก็เซตสุดท้ายละเพราะว่าอันนี้ผมจะรีบรีวิวเพราะว่ามันไม่ใช่ไฮไลท์ของคลิปนี้ทุกคนไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือ นั่นแหละทุกคนนะเป็นนั่นแหละ เป็นเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ที่เราจะใส่ในร่างกายเราชุดนั่นแหละ ก็ตัวนี้จะเป็นเหมือน ตัวร้ายนะ ตัวนี้ก็นะทรงเดียวกันเลยอ่ะอันเดียวกันเลยทุกคน โอ้ส่วนนี้ก็คือเครื่องทุกคนเครื่องเอาไว้แบบผลิตไข่พวกนี้ ก็ไอเทมพวกนี้ตัวนี้นะเอาไว้แลกนะสามารถหาได้จากการ ฆ่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้แหละไอ้พวกตัวร้ายนี่แหละสามารถฆ่ามันเพื่อเอามาแลกค่าพวกนี้อีกทีนึงได้นะทุกคน ส่วนนี่ก็คือเครื่อง ทำชุดซุปเปอร์ฮีโร่ทุกคนก็ใช้เป็นเงินนะเงินก็หาได้จากการฆ่าตัวแบบเป้งๆอ่ะ เนี่ยแพงสุดก็เป็น Ghost Rider ละ ตัวเป้งๆก็คือแบบไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่แบบ เป้งๆเลยก็แบบไอรอนแมนที่มันบินดูดผมเมื่อกี้ เออนั่นแหละ ก็จะประมาณในโซนนี้จะไม่ไข่เลยเนี่ยอ๋อตัวเดิมเลย ส่วนนี้จะเป็น เวอร์ชันโทนี่สตาร์กนะผมว่าใช่เลยโปรแกรมของโทนี่สตาร์ก แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเกี่ยวกับชุดกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go man โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ชุดแรกกันก่อนดีกว่าทุกคนนะผมใส่ของใครเนี่ย ปึ๊บอือหือ แล้วเวลาบินทุกคนดูดิ ผ้าคลุมมันแบบ ดูดู โคตรสุดอะเออ แล้วก็จะมี skill นะทุกคนนะ เนี่ยสกง skill ปึ๊บ มันเหมือนเป็นการเนี่ยกดย่อได้ไหมไม่ได้ นี่คืออะไรจะเป็นเหมือนกระทาแบบ กดย่อ กดย่ออ่ะไม่ได้ทุกคนก็ความสามารถก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมตรงนี้เลย มันจะเป็นการกดคลิก เนี่ยเห็นไหมทุกคน ถอดหน้ากากด้วยคลิกทีนึง นี่ โคตรจะเท่ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า แล้วก็มาดูที่ตัวต่อไปนะทุกคนนะ ก็จะเป็นตัวอะไรผมไม่รู้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้ดูเลยดีกว่า ปึ๊บ อ๋อ จะเป็นแม่สาวนี้นะทุกคนนะ แม่สาวน้อย เวลาบินล่ะเป็นยังไงบ้าง ผม โอ้โห นี่ไง อือหือ โคตรจะสุดเท่ทุกคนดูดิ ผมละโคตรชอบ พอละพอละ ลงไปที่พื้นได้ละ ปึ๊บ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมใช้พลังก่อนละกัน ส่วนนี้คืออะไร drop ทิ้งไปครับ ก็ skill พลังก็ อย่างเงี้ยแค่นี้เหรอ กดย่อได้ไหม อ๋อ ผมไม่แน่ใจมันคืออะไร อ๋อ เอาไว้โจมตีแหละ เออ อ๋อ เป็นการผลักทุกคน ถ้าผมย่ออะ รู้สึกว่าย่อมันจะเป็นการโจมตีที่แบบ รุนแรงขึ้นนะ สังเกตดู ไม่ไม่ไม่ช่วยเลย จริงๆ เออ ก็สำหรับตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่า แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นฮักเวอร์ชันผู้หญิงนะทุกคน ขอสวมใส่ก่อนละกันหึ คืออะไร มันเป็นยังไงวะทุกคน ฮักเวอร์ชันผู้หญิงเนี่ย เอ่อ โอ้โห เมื่อเขากลายร่าง บึมบึมคือลือ ก็จะมี skill นะทุกคนมา ไม่โจมตี โห โห พี่ใจะเย็นนะ กดคลิกหนึ่งที อืม ถ้า ถ้าคลิกขวา คลิกขวา โอ้โห โคตรรุนแรงครับพี่ รุนแรงจัดเลยทุกคน ดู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 ผมใส่เนี่ย อืม โอ้ย ไม่เอาแล้วไม่ไหวละ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลย ก็น่าจะเป็นฮักผู้ชายนะทุกคนนะ ไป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  โอเคทุกคน แล้วก็มาอยู่กับพี่ฮักของเรานะ น่าจะกดย่อใช่ไหม เพื่อแปลงร่าง ใช่ อือหือ แล้วโดด ไกลซะด้วยสิทุกคน ก็ทรงเดียวกันอะทุบก็แตกเหมือนเดิมอะทุกคน ขอปีนกัน แล้วไม่แบบโดดไกลจัดอะทุกคน คิดสภาพเมื่อกี้ผมโดดอะดูดู โอ้โห อะไรวะเนี่ย อืมอืมอืม โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว skill ก็จะเดียวกันนะทุกคนนะ skill ก็แบบนี้เลย อืม เนี่ย เป็นอะไรที่โคตรจะเจ๋งอะเออจริงเจ๋งมาก เจ๋งสุดๆเลย drop ทิ้งไปครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่า แล้วก็ตัวต่อไปเราก็อยู่กับเทพเจ้าทอทุกคนนะ ปึ๊บ อือหือ ดีดเลย แล้วก็เวลาทุกคนวิ่งดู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 ผมจะทำให้ดูเนี่ยวิ่ง ปึ๊บ อือหือ บินโคตรจะรุนแรงบอกเลย อึ๊บ แล้วก็มี skill นะคลิกขวา เป็นการเบี่ยง อันนี้ก็เช่นกันนะทุกคน ปึ๊บ เบี่ยง มันก็จะกลับมาหาเราทุกคน ปึ๊บ เห็นไหม ผมไม่ค่อยชอบเลยอะ จริงๆ มันบินอย่างผมไม่ค่อยชอบเลย แล้วก็ เอาใจเย็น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  ควบคุมไม่อยู่อะทุกคน โอเค ลงมาละ โอเค ส่วน skill ต่อไปให้ทุกคนกดย่อนะ ปึ๊บ คลิกขวา มันจะเป็นสายฟ้าทุกคน อันนี้ก็เช่นกัน อืม เป็นไง เท่ใช่ไหมล่ะ ก็สำหรับทอก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่า โอเค ทุกคน อันต่อไปก็จะเป็นเดดพูลทุกคนนะ ปึ๊บ นี่ โคตรเท่โคตรเท่ มีปืนด้วย ดูดู อือหือ โคตรแน่นอ่ะ มีดาบ มีดาบ จิงจุงจิงจุงจิงดูดิ นี่ไง ตายหนึ่งทีทุกคน แล้วก็ลืมบอกไปว่าถ้าเรากดชิป คลิกขวา ไอ้กดหนึ่งที ปึ๊บ กดคลิกซ้ายอ่ะ หรือว่ากดแตะหน้าจอ ก็จะได้ดาบคู่ โคตรเจ๋ง แล้วก็ปืนก็เช่นกัน ปึ๊บ ปืนคู่ โคตรจะรัว แล้วก็สามารถทำอย่างนี้นะทุกคน นี่ ถอดอากาศ นี่ นี่ เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปนะทุกคนนะ จะเป็น สไปเดอร์แมน ภาค Homecoming นะทุกคน มันเขียนว่า Homecoming จริงๆนะ ปึ๊บ ประมาณนี้เลย แล้วเรามาดูสกง skill นี่คือหน้าจอทุกคนสำหรับภาคนี้นะ ก็ไหนใช้ skill สิ ต้องกดย่อก่อนใช่ไหม ใช่ นี่ไง ปลดล็อก เราก็จะได้ skill มาทุกคน อ๋อ นี่เป็นการยิงใย ยิงใยยิงใยทุกคน โอเค ให้เรากดย่ออีกทีหนึ่งปุ๊บ มันจะโชว์นี่ใช่ไหม ให้เรากดคลิกขวา ไม่ ผมหยอกเล่นคลิกซ้ายต่างหาก ก็จะเปลี่ยนทุกคนเห็นไหม ดู ปุ๊บ อือหือ โคตรสุดอะดูดีทุกคน อ้าว <laughs> ฟืบฟืบ เรียบร้อยคือโคตรเท่อะสมกับเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆ สไปเดอร์แมนดิ สไปเดอร์แมนคืออะไร โอเค ก็จะประมาณนี้นะ แต่ผมมาดู skill ที่สองเลย สามสิ อ่า ปรับมุมมองก่อน โอเค กดย่อ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น skill อะไร อ๋อ เป็นแบบใยแบบ ใยรวมอะพูดง่ายเหมือนใยรวม แล้วก็อันสุดท้ายทุกคนก็จะเป็น มันใยช็อตไฟฟ้าไหม หรือเป็นระเบิดวะ ผมไม่แน่ใจแต่ผมยิงดูก่อน ติด ติดสถานะอะไรไม่รู้อะ Wither มั้งผมว่า Wither แตกเลยเหรอ เจ๋ง โอเค เดี๋ยวถอดหน้ากากกันด้วยนะทุกคน ปึ๊บ เวลาถอดหน้ากากก็จะไม่เห็นอันนี้นะ พอใส่แล้วค่อยจะเห็น เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปเลยดีกว่าทุกคน โอเคนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Ghost Rider ทุกคน นี่ไง แถมให้รถมาด้วยนะทุกคนนะดูดิ เจ๋งอะ ขับรถได้ด้วยนะ เป็นอะไรที่โคตรจะเจ๋งเลยทุกคน มันคืออะไรวะผมไม่เข้าใจ อันนี้คืออะไร ปืนเหรอ สงสัยแหละ แล้วก็จะมี skill ด้วยทุกคนนะ เป็นท่าเนี้ยพ่นไฟ อือหือ ถ้ามุมมองผมเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยนะ โอ้โห โคตรเท่อะ โคตรเผาไหม้ทุกคน มีเผาโชว์ ถ้าคลิกขวาก็กดย่อคลิกขวาก็ไม่เป็นไรนะ ก็สำหรับ Ghost Rider ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมีรถด้วย ส่วนรถก็หายไปแล้วทุกคน แย่จัง โอเค เราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า ก็สำหรับชุดต่อไปทุกคนนะ ก็จะเป็น Mark สี่สิบห้า นี่ เท่จัดดูดิ มันเป็นอะไรที่แบบ ดูดูดู โอ้โห เจ๋งเกินไปละ ดูดิ แถมบินได้โคตรสุดนะ ทุกคนต้องไปดูท่าบินมานะผมทำให้ดูแป๊บนึง อ๋อ มันเหมือนจะพุ่งได้อะ เนี่ย เห็นไหม อือโคตรสุดดูดิทุกคน โอ้โอ้เบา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  โอเค มันก็จะประมาณนี้เลยทุกคน <laughs> ใช่ เดี๋ยวผมไปดูมุมมองนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาดูจาก skill ทุกคนนะ นี่คืออะไร เป็นเลนเซอร์ อ๋อ เป็นเลนเซอร์ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คนกดย่อ อืม จะเป็นเลเซอร์คู่ และตรงนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยน skill ใช่แล้ว ให้กดย่อและคลิกซ้าย คลิกซ้ายทุกคน อันนี้เป็นลำแสงจากตรงอกนะทุกคน โคตรรุนแรงอ่ะ อือหือ รุนแรงจัด แล้วก็เดี๋ยวเรา skill ต่อไปดีกว่า อ่า เปลี่ยนสิ โอเค เรียบร้อย อันนี้จะเป็นปืน อืม โคตรรุนแรงทุกคนดูดิ โอ้โห โคตร โคตรรุนแรงทุกคน ยอมรับเลย โอเค ปึ๊บ อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง ผมดูดิ อ๋อ เป็นเลเซอร์ เลเซอร์ฉบับเบาๆอ่ะทุกคน ไม่รุนแรงมาก แต่สำหรับผมก็ถือว่ารุนแรงอยู่ดีแหละ โอเค เรามาดูตัวต่อไป อันนี้น่าจะเป็นระเบิด อาร์ พี จี แล้วทุกคน ดูดิ โห โอ้โห เละ เละเลย กดยิงรัวๆ ผมบอกเลยเละเป็นท่า เละไม่เป็นท่าดิ ปึ๊บ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบยิงรัวๆใช่ไหม อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันยิงขึ้นฟ้าลงมาเหรอ ใช่ใช่ทุกคนใช่ โอเคก็จะประมาณนั้นแหละ แล้วก็อันต่อไปจะเป็น หมดยังเนี่ย อ๋อ หมดแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาถอดหน้ากากทุกคน ปึ๊บ เนี่ย ถอดหน้ากากละ อ๋อ นี่มันเปลี่ยน skill ได้ทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ Mark สี่สิบห้า นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะทุกคน โอเคทุกคนชุดต่อไปก็จะเป็น Ant-Man นะทุกคนนะ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยบางทีผมรีบเกินไปในการรีวิวนะ เพราะว่ามันเยอะจริง ผมอยากให้คลิปนี้ดูแบบรวดเร็ว โอเค นี่จะเป็น Ant-Man ทุกคน ก็ความสามารถก็ จะอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันเหมือนจะย่อขนาดได้ใช่ไหม โอ้โห ย่อจัด อือหือ เฮ้ยโดดได้ด้วย แล้วผมจะคืนร่างยังไงเนี่ย อ๋อ กด กดย่อทุกคนคืนร่างได้ ทันที่กดย่ออีกทีนึงคืออะไร อ้าว what อ๋อ เหมือนจะ อ๋อ กดคลิกซ้ายทุกคน แล้วผมจะทำการ คลิกไปนี่ไง อย่างเบิ้มทุกคน อย่างเบิ้ม ดูดิ โคตรเบิ้มเลย แล้วก็เหมือนจะใช้พลังได้ใช่ไหม ใช่ ผมไม่แน่ใจว่าพวกนี้ใช้ทำอะไรได้เนาะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมคืนร่างก่อน เรียบร้อยก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับ Ant-Man